คลิปนี้จะพามาดูไอเดียการทำเสาไฟใช้เองด้วยงบไม่เกิน 500 บาทนะครับ แล้วก็เอาไปติดตั้งบนกำแพงบ้านของเราเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ข้อดีคือเสาไฟจะทนทานนะครับ กว่าการใช้เป็นพวกเสาไม้นะครับ และอีกอย่างเนี่ยไฟที่ได้มันก็จะให้แสงสว่างที่ทั่วถึงกว่า รวมถึงคลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีการติดตั้งโดยการใช้พุกตะปูด้วยนะครับ โดยพุกตะปูเนี่ยติดตั้งได้ง่ายนะ ผมใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีนะครับ ในการติดตั้งเสาไฟบนกำแพง เรามาดูวิธีการรวมถึงขั้นตอนนะครับ เบื้องต้นเผื่อท่านใดเนี่ยกำลังมีโครงการนะครับซื้อไฟ UFO มาแล้วอยากจะติดตั้งบนกำแพงกันนะครับ ว่าเราจะมีขั้นตอนและก็วิธีการอย่างไรบ้าง ก็สืบเนื่องมาจากนะครับตัวเสาไฟเก่าที่ผมใช้กับ UFO ตัวนี้นะครับใช้งานมา 3 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าเสาไฟเก่าเนี่ยมันเป็นตัว เสาไม้นะครับ มันก็เริ่มผุพัง แล้วก็ใช้งานไม่ได้แล้วครับ ผมก็เลยจะมาทำเสาไฟตัวใหม่ โดยวิธีการนะครับให้เราไปหาท่อเหล็กนะครับ ที่มีขนาดไม่เกิน 3 นิ้วนะ อย่างตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วพอดีนะครับ แล้วก็หาเพจเหล็ก เพจเหล็กที่ผมใช้ก็เป็นขนาด 5 นิ้วนะครับ หน้ากว้าง 5 นิ้ว ทีนี้สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกนะครับ ไอ้ตัวเสาเราเนี่ยนะครับ ถ้ามันตัดมาได้ฉากอยู่แล้ว ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ให้ข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้ฉากนะครับ อย่างตัวอย่างของผมเนี่ยเห็นว่าเอาตัวฉากมาทาบ มันก็จะมีช่องว่างอยู่ตามแนวเสานะครับ วิธีการเราก็ต้องใช้ตัว กระดาษ A4 นะครับ มาพันรอบเลยนะครับ แล้วให้ตัวขอบกระดาษ A4 เนี่ยมันอยู่แนวเดียวกันทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการมาร์กตำแหน่งตรงขอบของกระดาษ A4 เลยครับ จะใช้เป็นดินสอขีดเอาก็ได้นะครับ แต่นี้ผมใช้สีพ่นมันก็จะง่ายกว่า มันก็จะเห็นโดยรอบนะครับ ว่าตัวเส้นที่เราต้องการตัดเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหน จากนั้นเราก็ตัดไล่ตามขอบไปเลยนะครับ ซึ่งวิธีการนี้มันจะทำให้หน้าตัดของ เหล็กนะครับ ของเราเนี่ยที่เป็นวงกลมเนี่ยมันได้แนว ที่ตั้งฉากนะครับ ตลอดแนวของเส้นเหล็กของเรานะครับ แล้วเราก็ทำการเชื่อมยึดกับเพจเลยนะครับ ในการเชื่อมผมก็เน้นให้มันติดอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าผมก็อาจจะเชื่อมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกว่าขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนการทำเสาที่เสร็จแล้วนะครับสำหรับการทำเสางบประมาณที่ใช้ไปเนี่ยไม่เกิน 500 บาทอย่างแน่นอนนะครับ เพราะเสา เส้นหนึ่งเนี่ยถ้าซื้อมาเต็มเส้นมันก็ประมาณ 600 นะ แต่นี้เราใช้แค่ประมาณ 1 ใน 3 ของเขาเองนะครับ แล้วตัวเพจเนี่ยแผ่นหนึ่งก็ ไม่เกิน 50 บาทนะครับ จากนั้นครับก่อนที่เราจะทำสีเราก็ต้องควรเช็ดนะครับ พวกตัวคราบสนิมต่างๆนะครับ แล้วก็เช็ดด้วยตัวทินเนอร์ แล้วก็ทำสีตามที่เราต้องการนะครับ อย่างผมเนี่ยก็จะทำเป็นสีขาว เพราะว่าตัวโรงเรือนนะครับ ที่เราจะเอาไปติดตั้งเนี่ยมันเป็นสีขาวนะครับ มันจะได้เข้ากัน เราก็สามารถที่จะย้ายตัว ไฟนะครับ จากตัวเสาเดิมเนี่ยมาใส่ที่ตัวเสาใหม่ของเราที่เป็นเสาเหล็กได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะยกตัวนี้นะครับไปไว้บนกำแพงนะตรงนั้นเลยตำแหน่งตรงนั้นนะครับ สูงขึ้นไปอยู่บนนู้นนะครับแล้วตอนคืนมันก็จะสว่างทั่ว ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการกันครับ สำหรับงานนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นพุกตะปูของ Sanko นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นพุกที่ใช้ยึด งานเนี่ยได้หลากหลายนะครับเหมาะสำหรับกับงานหนักๆที่เราไม่สามารถยกเครื่องจักรนะครับขึ้นมาแล้วทำการใส่พุกได้นะครับเราสามารถที่จะวางเครื่องจักรไปแล้วก็ใส่ตัวเนี้ย เข้าไปยึดได้เลยนะครับมันจะง่ายนะในงานนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมจะยกตัวเสาโซลาร์เซลล์ขึ้นไปวางบนตัวกำแพงแล้วก็จะทำการเจาะแล้วก็ใส่พุกตัวนี้ยึดไปเลยนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องยกไปยกมานะครับ โดยด้านในกล่องนะครับก็จะมีจำนวนทั้งหมดเนี่ย50 ตัวนะครับตัวนี้จะเป็นพุกขนาด M10 นะครับหรือว่า10 มิลนั่นเองก็จะมีตัวพุกนะครับ ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีน็อตนะครับที่ใส่กับพุกนะครับอยู่ด้านในมาให้ นี่นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับเราต้องใช้ตามที่เขากำหนดมาก็จะมีในเรื่องของขนาดของตัวดอกเจาะที่เราจะใช้นะครับก็ควรจะเป็น 10.5 นะครับซึ่งผมก็เตรียมมาแล้วนะครับก็เป็นดอกเจาะ ตัวนี้นะครับเป็นก้าน SDS นะครับใส่กับสว่านโรตารี่แล้วตัวปลายดอกเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะสี่แฉกแบบนี้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นดอกสว่านของมิโนรินะครับ ก็มีหลายขนาดให้เราเลือกใช้นะครับ มาดูการใช้งานพุกเบื้องต้นก่อนนะครับก่อนไปติดตั้งงานจริงนะครับ ผมจะหมุนตัวน็อตนะครับลงมาสักประมาณเกลียวเดียวนะ เพราะว่าเวลาติดตั้งผมไม่อยากให้เกลียวอ่ะมันขึ้นมาเยอะมากเกินไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ใครอยากให้เกลียวโผล่เยอะก็หมุนลึกลึกหน่อยก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยสักเกลียวหนึ่งนะครับของผมจะใช้ประมาณเกลียวหนึ่ง ประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็จะมาวัดความลึกในการเจาะนะครับโดยจะเอาตัว ก้นของตัวพุกเนี่ยมาเทียบกับตัวดอกสว่านนะครับแต่จะไม่เทียบตรงปลายดอกนะครับจะเทียบตรงบริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็ไปจนถึงตัวใต้แหวนรองน็อตนะครับตรงนี้เลย นี่นะครับเทียบประมาณนี้นะ นี่นะครับจะได้อยู่ตรงนี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้เพิ่มระยะเข้าไปอีกประมาณ5 มิลนะครับเพราะว่าเผื่อไว้ให้มันลึกกว่าได้ยิ่งดีนะครับแต่ที่ผมไม่เพิ่มในงานนี้เพราะว่าเพจผมเนี่ยมันหนาอยู่ประมาณ 5-6 มิลอยู่แล้วนะครับดังนั้นนะเพจมันก็จะเป็นตัวเหมือนเพิ่มความลึกให้ไปอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครเพจหนาน้อยกว่านี้นะครับหรือไม่เท่านี้เนี่ยก็อาจจะต้องมีการเพิ่มหรือลดนะครับความลึกตามความต้องการความเหมาะสมนะครับ รูที่เจาะเราสามารถเจาะได้ลึกกว่าได้นะครับผมก็ยิ่งดีเลยนะครับแต่ว่าไม่ควรที่จะเจาะให้ตื้นนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะส่งตัวพุกเนี่ยลงไปไม่สุดนั่นเอง จากนั้นนะครับเราก็พันตัวเทปนะครับเป็นเทปผมใช้เป็นเทปกาวย่นนะครับให้ได้ออกมาลักษณะแบบนี้ หรือว่าจะเป็นเทปอะไรก็ได้นะครับที่สามารถบอกความลึกได้นะครับเวลาเจาะลงไปแล้วนะ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกความลึกนะครับนี่นะครับได้แบบนี้ละ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเจาะลงไปเลยนะครับ ข้อดีของการใช้งานพุกตะปูนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเคลื่อนย้าย ตัววัสดุที่เราจะติดตั้งนะครับ เราสามารถที่จะวางวัสดุลงไปแล้วเจาะรูลงไปที่ตำแหน่งที่เราต้องการจะใส่พุกเลยนะครับ เราก็เป่าพวกเศษฝุ่นต่างๆที่เราเจาะสักหน่อยนะครับ ไม่ให้มีเศษฝุ่นอยู่ใต้ก้นหลุมหรือว่ารูที่เราเจาะนะครับ แล้วเราก็สามารถเสียบพุกลงไปนะครับ แล้วก็ตอกตัวตะปูเนี่ยลงไปเท่านี้เองนะครับ ตัว พุกก็จะยึดได้แน่นกับ ตัวรูที่เราเจาะนะครับ แล้วทำให้ตัววัสดุที่เราต้องการติดตั้งเนี่ยสามารถติดตั้งได้ง่าย โดยขั้นตอนเนี่ยคือจะรวดเร็วอย่างมากเลยครับ ส่วนวิธีการเอาตัวพุกออกนะครับ ถ้าท่านใดเนี่ยต้องการที่จะถอนตัวพุกตะปูออกนะครับ เราสามารถทำได้โดยการนะครับ ตัดตัวเกลียวโดยรอบของเขานะครับ ให้รอบเลยนะครับ แต่ตรงนี้ต้องระวังอย่าให้ตัวตะปูที่เป็นแกนด้านในขาดนะครับ ต้องตัดเฉพาะตัวเกลียวนะครับ เท่านั้นนะครับให้ขาดแล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ถ้าเราตัดจนตัวเกลียวด้านรอบตัวแท่งตะปูขาดแล้วนะ เราก็ใช้น็อตใส่เข้าไปแล้วก็งัดนะครับ มันจะทำให้ตัวแท่งของตะปูเนี่ยหลุดออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ถัดมาเราก็สามารถดึงตัวพุกออกมาได้เลยนะครับ โดยการสวมน็อตลงไป ที่แกนของเกลียวนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา ลักษณะแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานพุกเบื้องต้นนะครับสำหรับการใส่แล้วก็การเอาพุกออกนะครับ ในกรณีที่ใครต้องการจะถอนออกแบบนี้นะครับ ส่วนรูเราก็สามารถที่จะโป๊ะปิดได้ เลยนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการติดตั้งในวันนี้นะครับ ก็จะมี อยู่ประมาณนี้นะครับ พุกตะปู 4 ตัวนะครับ พุกตะปูของSankoนะครับ แล้วก็ตัวประแจนะครับ เบอร์ 14 จากนั้นก็จะมีดอกสว่านที่เราจะใช้ในการเจาะนะครับ มีที่เป่าลม แล้วก็มีค้อนเท่านี้เองนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้ จากนั้นการติดตั้งก็จะไม่ยากนะครับ เราก็เอาตัวเสาโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยขึ้นไปวางตามตำแหน่งเลยครับ จากนั้นเราก็เริ่มเจาะรูนะครับ รูที่ 1 ลงไปให้ได้ความลึก ตามที่เราต้องการ แล้วก็เป่านะครับ พวกเศษฝุ่นต่างๆ ที่อยู่ในรูนะครับออก แล้วก็ใส่ตัวพุกตะปูแล้วก็ตีให้แน่นเลยครับ นี่ครับขั้นตอนก็จะประมาณนี้นะครับ ในการติดตั้ง ส่วนรูอื่นๆเราก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ มันก็จะเห็นว่าการติดตั้งเนี่ยสามารถทำได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆนะครับ ผมใช้เวลาไปเนี่ยไม่เกิน 5 นาทีนะสำหรับการติดตั้งพุกตะปู สำหรับเสาโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ ข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับ ตัวพุกตะปูของSankoตัวนี้นะครับเขาผ่านการชุบซิงค์มานะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะทำให้ทนต่อการเป็นสนิมนะครับ ทนแดดทนฝนได้ดีเลย ซึ่งในเรื่องของข้อนี้นะครับ ก็จะส่งผลเนี่ยทำให้เราสามารถใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเสาหรือว่าตัวพุกนะครับ ในการใช้งานเนี่ยได้ระยะยาวเลยครับ อีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับ เวลาเราใส่พุกไปแล้วบางทีเนี่ยตัว น็อตของเราหรือว่าตัวแหวนรองน็อตเนี่ยมันลงไปไม่สุดนะครับ ตรงนี้เราต้องทำการเคาะนะครับ ให้ตัวแหวนรองน็อตเนี่ยลงไปให้ถึงตัวตำแหน่งของเพจก่อนนะครับ หรือว่าเราจะขันตัวน็อตเนี่ยลงไปให้ตัว แหวนรองน็อตเนี่ยสัมผัสกับตัวชิ้นงานของเราก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะตีตัวตะปูลงไปนะครับ ไม่อย่างนั้นบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่แน่นได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราควรระมัดระวัง สำหรับการติดตั้งนะครับ ตัวพุกตะปูทั้ง 4 ตัวนะครับ ก็จะ เสร็จแล้วนะครับ ได้ออกมาแบบนี้เลยนะ เราอาจจะขันอัดเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับ หรือไม่ขันเลยก็ได้นะครับ มันก็จะแน่นอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นวิธีการนะครับ ที่สามารถติดตั้งเสาโซลาร์เซลล์เนี่ยได้ง่ายรวดเร็วนะครับ แถมอีกอย่างเนี่ยแข็งแรงอย่างแน่นอนได้มาตรฐานนะครับ สำหรับการติดตั้ง เสาโซลาร์เซลล์ด้วยพุกตะปูของ Sanko นะครับในงานนี้ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นเสาที่มีความสูงจากพื้นนะครับณตอนนี้เนี่ยประมาณสัก 4 เมตรได้นะครับ รวมความสูงเสาและก็ตัวความสูงของกำแพงไปแล้วนะครับ หลังจากใช้งานตอนกลางคืนนะครับ จะเห็นว่าแสงสว่างก็จะทั่วเลยนะครับ ทั้งบริเวณตัวบ้าน และอีกอย่างนะครับ บริเวณถนนข้างบ้านที่มืดเคยมืดๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะสว่างขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเป็นขั้นตอนแล้วก็วิธีการนะครับ ท่านใดที่อยากจะติดตั้งเสาโซลาร์เซลล์ลักษณะนี้ก็ลองดูเป็นไอเดีย แล้วก็เป็นแนวทางได้นะครับ ส่วนท่านใดสนใจพุกตะปูของ Sanko ก็สามารถที่จะลองเข้าไปดูในข้อมูลที่ผมแนบไปให้ หรือว่าฝากไว้ในลิงก์ใต้ description หรือว่าในคอมเมนต์ได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ